คิมเบอร์ลี่ รับลองชุดวิวาห์แล้ว ส่วนฤกษ์แต่งยังตีกันอยู่ แต่ปีหน้าแน่ๆ นางเอกคิมเบอร์ลี่ อัปเดต plan งานแต่ง ยอมรับตอนนี้ตื่นเต้นไม่น้อย ที่หมากชมว่าวันๆดูแต่ชุดแต่งงาน ก็ยอมรับว่าจริง เพราะแต่ก่อนไม่เคยมีความคิดเรื่องงานแต่งในหัวเลย แต่พอมีวันนี้ได้มีโอกาสมาดู ก็รู้สึกว่าสวยไปหมดเลือกไม่ถูกว่าจะใส่ชุดไหน แบรนด์ไหน แต่คือมีไปลองชุดแล้วในใจอยากมีสักชุดเดียว คือขี้เกียจแต่วันจริงอาจจะมากกว่านั้น ชุดจะมาแนวไหน ไทยหรือแบบไหน ก็ไม่รู้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้น เรื่องฤกษ์ก็ไม่ได้ลงตัวมากนัก คือมีวันให้เลือก 2-3 วัน ตอนนี้ก็ยังตีต้านอยู่กำลังเลือกว่าจะเอาวันไหน แต่ปีหน้าแน่นอน ต้องดูอีกที ต้องเอาสะดวกด้วย ญาติคิมอยู่ต่างประเทศเยอะ ก็ต้องดูเขาด้วย